เกือบบ่รอดพี่น้องจ๋า เกือบเอาชีวิตไม่รอด เบรกรถ น้ำมันเบรกรถบ่าวหมีแตกพี่น้อง กับมันแห้งพี่น้อง หรือว่าแนวใดเกาะ สายเบรกแตกหรือน้ำมันรถ น้ำมันเบรกเบิดพี่น้องจ๋า กะมาแวะใส่อยู่ฮ้านอีสัง เรืองชัยออโต้ สิไปไสนะ ห้องรับแขก <laughs> กะป้ายรถกะคือในคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปกดเบิ่งกดชมนำกัน เฮากะขอถ่ายคลิปต่ออีกจักคลิปพี่น้องจ๋า สวัสดีป้าลุง ว่าสิไปทางใดเลย อยากกินข้าวอีกแล้ว บ่แล้วง่ายว่าซั่น อีหยังก็เฮ้ย เป็นหยังก็รถนะ
เบรกแตก
เบรกแตก
สายมัน
สายมันเบรก สายเบรกแตก
สายท่อ
มานั่งกินลมชมวิวพี่น้องจ๋า อยู่ในเมือง บ่คือเนาะพี่น้องเนาะ คนบ้านนอกมาเข้าเมืองเลย เห็นบ่เยอะเด้อพี่น้องจ๋า มันบ่คือแหม
น้องกระถินเด้อ
น้องกระถิน
ไปนำเบิดมื้อ โอ้ย อย่าง
ต้นไม้เฮานะพี่น้อง เหี่ยวเฉาเบิดเลย โอ้ ต้นมะพร้าว
พร้าวก็ต้นเดียว
แพงกะด้อพี่น้องจ๋า 300 กว่าๆ พุ้นต้นเดียว มันต้นใหญ่เด้ มะพร้าวพันธุ์เตี้ยพันธุ์ดก
ปีหน้าก็ได้ลูกบ่
ในฮูปมันน่ะหมากติดดิน พุ้นรถบ่าวหมีพี่น้อง พู้นเด้พุ้น มีที่มีตู้ซักผ้า มีถังเขียวๆ ถังผ้าๆ เนาะ เจ้าเพิ่นก็หน้ายุ่งหน้ายากอยู่ <laughs> ไปซื้อปลาก็ผิดหวัง เฮาบ่ได้ฮอดปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ วันเสาร์ วันจันทร์พุ้น
วันเสาร์
ฮ้านหนึ่งนะวันจันทร์ เฮิงบ่เฮ้ย
ไม่อยากกินข้าว
หน่อยมีฮ้านบ่เลยก่อน
ไปสั่งบ่เฮ้ย ไปสั่งมาให้ลูกกิน
กินจะยังอีก
มันกินข้าว มันกินข้าวผัด มันบ่อยู่ท้อง
สั่งยังก็
เอาข้าวผัดบ่
บ่อยากเอาข้าวผัด อยากเอาข้าวหุง
อยากเอาข้าวหุง
กินกับหยังวะเนี่ย
ไข่กับ
โอ้
บ่กินบ่กินแหละ พี่มานั่งพี้ ให้บ่าวหมีนั่งทางนั้น
สายเบรกมันแตก แต่น้ำมันเบรกมัน
เบิด สายเบรกแตกปะเนี่ย ซุเฮายังไปฮอดทีบเนาะเฮ้ย ใช่แล้วบ่ยัง
แต่ไปฮอดพุ้นแล้วมันเบรก เริ่มเบรกบ่อยู่ แต่มันบ่ทันได้เบิดคัก มันยังไหลอยู่เนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าตรวจ พอมาออกมาฮอดพี้แล้ว แล้วทีนี้มันเลยเตือนดังตีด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  น้ำมันมันเบิดเลย
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็ค่อยแล่นเด้ เพราะว่ามันเบรกมันบ่อยู่
เออ สาย
ฮุนไดเฮายังบ่มีเด้อ บ่ได้มีได้สายอันนั้นน่ะ เฮาทุบเข้ากัน
สนใจกระท่อมอีกแล้วบ่เฮ้ย แบก
บ่ ต้นไม้ไปแล้ววันเสาร์อันนั้นนะ
อ้าว
ก็ไปซอกเบิ่งเอาเป็นเสา
มันเป็นปูนบ่
เออ ปูน
อ๋อ น่ะ ต้นสีดาสะคอน เห็นบ่ หมากสีดาเขาอันมัดไว้นะ ถามแม่ค้าว่าหมากสีดาหน่วยส่ำสองกำปั้นนี่มีบ่ บ่นะ มีแต่ส่ำกำปั้นล่ะวะ <laughs> แท้ก็มีเนี่ย ส่ำสองกำปั้น ใหญ่จนสองกำปั้นก็มี แม่ค้าเพิ่นบ่จักเนาะ แม่ค้าต้นไม้ เห็นอาหารก็อยากกินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ เห็น
เดี๋ยวรอเบิ่งนำกัน เดี๋ยวบ่าวมีเบิดจักบาทจักกีบพี่น้องจ้า ยังลอย เออ ลอยสิกินบ่
ต้มมาม่าบ่
โอ้ย โอ้
จักมันอยากหยังดอก มาม่าเลย
มันกินข้าวเจ้า แล้วมันบ่อยู่ท้อง เคยกินข้าวเหนียว
ในรถที่มีแนวกินอยู่วะ บ่ มันใช้ปิ้งซี้นน่ะ ปิ้งซี้นในรถน่ะ
ข้าวจี่เวียงผาเด้ ก็เอามากินติ
ปิ้งซี้นแห้งในรถเด้ กับปิ้ง
กินมันบ่แซ่บ
บ่แซ่บ
อันแจ่ว แจ่วซี้น
ตอนนี้หิวหนักอีกแล้วพี่น้องจ้า เดี๋ยวจังรอเบิ่งราคารถบ่าวมีเนาะพี่น้อง ทุ่ม 2 ทุ่มบ่จักพี่น้องจ้า สิฮอดเฮือนเนาะ ซื้อแนวกินก็หลายอย่างพี่น้องจ้า เต็มรถ ขี้ดิน <laughs> มีบักแตง มีข้าวปุ้น มีอะไรไปฝากแม่มินี่พี่น้องจ้า มีเห็ดขาว อันนั้นดอกไม้พี่น้อง แต่เงิน 1,000 บาทพี่น้อง กำออกมาเท่านี้พี่น้องจ้า เบิ่งเนาะ ร้านชาเขียวมีบ่เนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ้นเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวมีกับสาวลอย บ่าวแป๊บกับน้องหยังเนาะ บ่จักชื่อซ้ำลืม กำลังซื้อแนวอยู่แนวกินออกไปต้อนแม่มินี่พุ้นแหละพี่น้องจ้า ขี่รถเพิ่นก็ได้ แปลงเบิดเป็นเท่าใด เบิด 1,000 กว่าบาทว่าซั่น คันหาฟังบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อ เออ อ้าย กระเพาะขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เออ บ่แม่นอิ่มนะ กระเพาะขึ้น อ่ะ บ่มีได้อซะ
ไว้นะ
สิบ่มีบ่อนไว้แล้ว
<laughs> เปิดตาพี่น้อง พากันหลงทางพี่น้องจ้า <laughs> บ่าวมีเป็นคนนำทาง <laughs> โอ้ย ลงใต้วีวีวีพู้น กลับคืนมาอีก มาขึ้นพี้พี่น้องจ้า อันทางเมือบ้านบ่าวร่อนเนาะพี่น้อง ก่อนสิฮอดบ้านบ่าวร่อนก็ฮอดบ่อนมินิ แม่มินี่อยู่ ค่ำแล้วได้ 5 โมงกว่า สิเข้า 6 โมงแลง พอฮอดบ้านประมาณทุ่ม 2 ทุ่มพุ้นแหละพี่น้องจ้า
เฮาก็นอนหลับคารถ
นอนหลับคารถ แมงเทนโทรมาตะกี้นี่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นนั่งถ่าอยู่ริมทางเพิ่นว่ากับสาวเอื้อย <coughs> มีต้นซับซาใหญ่ว่าซั่น
โอ้ย
มันขึ้นมาแล้ว โหโหเลี้ยวเลย เบิ่งแน่เลี้ยวก็ได้ พี่น้องเอ้ยเพิ่นกินน้ำเซ้ยอีกเด้
หาอีกเด้อ
คือบ่ลงพี่เฮ้ย
หมอลงไปใช้ทางเฮือนเขา
เอออันนี้เนาะเฮือนพี่น้องผู้พอมินี่ง้ออยู่หน้าต่างผู้ ไปพี่น้องลงลงลงอันนี้ไปผาก แล้วพี่น้องเอ้ย ตะคอนเอ้ยต้องอย่าเมื่อเด้อ หามเมื่อ
บ้านดอกบักแก้วอยู่
นี่อีพาซอน สาวเอื้อยผู้ทีมงานค่ะพี่น้องจ้ะพากันลงที่แต่จากหัวไปมาใกล้ๆหนึ่ง
จะได้กับบ้านไปเขา
เหมือนใกล้ๆพี่จะมา
บัวข้ามแล้วก็กินมา
เออหนาอยู่เนาะเฮ้ยเนาะ เนาะ โล่งดีหนาอยู่อะไร บ้านเขาเจ้าเด้อเกิดบ่อนแม่ไม่นี่มาอยู่พี่น้อง ที่ใหม่เนาะ ได้แนวฝากมาตอนอ่ะหลายอย่างพี่น้องจ้าบ่าวมีก็ได้ บ่าวมีก็ได้ยังเฮ้ย
ได้ยังนี่ นี่ครับครับ
ถ้าได้ข้าวปุ้นแล้วก็เฮ็ด แล้วก็สิ้นหลอด ของบ่าวมีตัวหน้าไก่ หมักแตงแล้วก็ผักอีตู โอ้ยพี่น้องเอ้ย บักบอยขึ้นมาแต่เฮิงละ
แม่หมูว่า
อ้าวเฮามากลับลง
ขึ้นมาเออมาแล้วเช้า
โห เฮ้ยขนาดเองไม่เองลงคือเก่า มันมาทางใดวะ ก็สิลงนะเพราะว่าเขาออกมาแต่สวรรค์ได้มาได้ลงเขาบ่ได้เข้ามาเซโนตรงเลยได้มาได้ลงบัดนี้นะ
เข้ามาตู้ชิโน่
เพราะว่าเขาออกมาแต่สวรรค์แล้วเขาเลี้ยวออกมาพี่ เฮ้ยเบิดเท่าไรก็โหลดตัวน่ะ 1,100ใครอยู่ นึกว่าพันปลาย
เมื่อบ่ลงดอกเพราะบ่เขาจะเวียนรถเมื่อทางนั้นบ่คุณ
บ่ต้องวนเลยแม่
ขาเมื่อเนี่ยบ่ลงแล้วว่าแป๊บ
มันไปลงยังไงมาก็เรียกเลยแม่นบ่
ย่านวัน เรามาทันเพลง โจมตั้งแต่10 โมง
บ่ใครอยู่ในซายจังหวัดคือขามแท้
อยู่ในใจเลยเฮ้ยยิงป้ายก็เฮิงเติมเนาะ
โอ้คือมา
ออกมา
หลายบ่อนแม่นะเจ้
เฮาแหว่จังหม่องเฮ้ย
ไม่หาหกโมง
หกหมอ
เฮ้ยเฮ้ยเอาข้าวให้ลูกกินนะ
แต่ว่ามันรอบมาเห็นรถเนี่ย2 ชั่วโมงกว่า
7 โมง
โหเจ็ดหม่อง หาเฮิงกะหมู่นะแป้งรถสะคอนพี่น้องเอ้ย
2 ชั่วโมงเนาะ
รถเพิ่นเบรกแตก ก็เพื่อโมฮ้อนก็ยันมืดพุ่นเลยนะพี่น้อง
ใช่ว่าแม่คือปีกไก่
เอาไปซื้อเมื่อนอนหาดอกกระเจียว
บ้านดง
มีอยู่ลองโทรไปดู ไปนั่งไปนอน
ดูจ้าติ
ดอกกระเจียวออกลาย
นี่แล้วว่าทางขึ้นบ้านบักร่อนน่ะ
ตรงนี้ไปอยู่แล้วนี่
ใกล้อยู่ไหม อ๋อ ทางนี่พี่น้องขึ้นบ้านบ่าวร่อน
ว่า
บ่ เฮ้ยเฮ้ยบ้านเฮาเมื่อทางเฮาลงแล้วบ่ เฮาเมื่อน่ะแม่นบ่
เพิ่นขับรถตามหลังตลอดบ่เคยขับก่อน
เฮาลงทีบยังวะ
เขาไปแล้วก็แว่ตามหลัง
ไปวีวีก็นึกว่าสิฮอดเนาะไปจอดหึจอดหยังวะปะโทมาบาดนี้ฮอดเจ๊ซ้ายอยู่ซั่นบ้านนั้นกลางโพสี โอ้ยบ่เห็นต้นซำซาจักเทื่อเนาะมาเฮาไปจังหวัดจื้อพี่น้องต้นซำซาใหญ่ นายธงมักนัดนั่น
กินจักเทื่อละ อาทิตย์ 3-4 เทื่อกินเลย
โพดอันนี้ก็ได้
จอดใส่กินข้าวหันจอดใส่กินข้าว
มันกินบ่แล้ว
จอดอยู่ในได้กินกัน
อาหารหูอาหารตาลายเนาะพากันมานั่งอยู่นี่เนาะ โห
อาหารตาลายจะมาทำกินพี่น้องเลย
ยังมาหากินอยู่
ท้องแห้ง
มาพี่มาพี่
อยากกินดอกชุบ
ท้องแห้งอยู่
จังหวะสุก
อันน่ะน้อยๆน้ำกระปุ่นจีบูเด้อกับกระปุ่นเอาไปเพยไว้ สาวก็เอาขึ้นให้มันกินเลย
ไปด้านในซอน
ไปครับ
ไป
ไปเลย
มนบ่
เออ
เป้ายังพอยังไม่
สุกแล้วลูกทอดเขาเจ้าทอด
เอามาให้เช้าโต๊ะมาให้เช้าเนาะ
ให้ซองผัว จงไว้เพิ่นกินผัวหนึ่งยันเพิ่นอยากน้ำทาง
ไปออกมา
นี่เด้
เอามา
ไปซอนนะผู้บ่าว
เฮือนก็ยาวไปฮอดปุ่นเนาะ ป้าเฮ้ยเฮือนคือยาวเถอะเฮ้ย
จังแล้วบ่ตะกร้า
โอ้ยาวฮอดปุ่น
ลายไหน
โอ้พี่น้องคอยทางนำปอนหัว ในหน้าต่างปะล่อปะล่ออยู่ เอ๊ะ ใช่กันอยู่พี่น้องเอ้ยคันอยู่ดีไม่แห้งกะไผก็บ่ได้อยากเป็นนะพี่น้อง
สาธุว่าอยู่ดีมีแห้งไข่เนาะ ยากกะยามัน มันเลยหมูจิบ
นั่งกับหุ่นห้อยก็คือเก่าหั่นแหละไปพี่น้องเมื่อบานนี่ <laughs> หมอดน่าเอียงอันนี้นะ กะทิในกินของจ้า
กลับบ้าน
กินกับอันซีนหลอดเมื่อเฮือนเมื่อซ่านนะพ่อนะแม่ได้อบัดนี้ ต้นบักพร้าวก็ยกเข้ามาในพี่น้องจ้ากระบะมันล่มทางอยู่เบิดๆยามมันหัก เพิ่นหม้อทอดเทือนกับประมาณ ปุแหละทุ่มหนึ่งปุแหละคือ พอกันคลิปหน้าพี่น้องจะสบายดีเด้อบ่สุขสุขคน ดูแลสุขภาพ
แล่นไม้บ่ได้ได้ช่องนี้ งัวควายเขาลอกเขาว่า
ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง